มีสักกี่คนในเมืองใดที่จะกล้าโพสต์แห้ว อย่างน้อยฉันคนหนึ่งแหละ เพราะแห้วคนรอถมถุยอุ๊ดดี้เยอะ เราอุ๊ดดี้เอาปลาชะโดขึ้นมาสิ คนก็เนี่ย ก็อุ๊ดดี้อ่ะ ก็งั้นอ่ะ <laughs> ก็งั้นอ่ะ แต่ต้องบอกอุ๊ดดี้แห้วดิโว้ยมึงตกปลาขนาดนี้มึงยังแห้วไอ้อุ๊ด หรือฉันตกเรืออย่างเงี้ย โอ้โหเห็นไหมแม่งอ่อนไอ้อุ๊ดแม่งอ่อน คนเขารอแบบนี้ มันถึงจะถูกใจ ถ้าอุ๊ดดี้เอาปลาตัวเบ้อเริ่มมาโชว์ ไม่เห็นมีคนมาไลค์ฉันเลย ไม่เห็นมีคนมาบอกโอ้ยนู่นนี่นั่น ก็อย่ามักสุดยอดครับ คำว่าสุดยอดครับ ฝีมือครับ แค่นั้นน่ะ น้อยๆนานๆจะมีโหตกคอกไม่ฝีมือเลยไม่ค่อยมีละสำหรับทุกวันนี้ถ้าในที่ผมโพสต์นะ แต่ถ้าบอกอุ๊ดดี้ตกเรือ อุ๊ดดี้สมน้ำหน้าอุ๊ดดี้อ่อน นะพยุงบอกว่าผมได้ความรู้จากช่องนี้เยอะครับครับยินดีครับแล้วก็ขอบคุณครับ ก็ช่วยไลค์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดให้ด้วย นะครับการมองปลาคลอกชะโดควรมองยังไงครับว่าคลอกนี้จะกินหรือว่าไม่กิน ปลาคลอกชะโดอ่ะ ทำไมถึงจะบอกกินดีเฮียต้องบอกว่ากัดเหยื่อเพราะจริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วชะโดเนี่ยกัดครับ ปลาคลอก กัดเพื่อฆ่าไม่ได้กัดเพื่อกิน โดยส่วนใหญ่ กัดไล่ ป้องกันลูก ส่วนใหญ่ที่ไม่กัดหนึ่งคือเขาเจ็บ เพิ่งโดนปล่อยมาแบบเนี้ยนี่เขาเจ็บเขาก็ไม่กัดอ่ะเขารู้แล้วเนี่ย หลอกไม่ได้อ๋อมาไม่เอาไม่กัดไม่กัดเพราะเขารู้แล้วเขาเจ็บแล้ว เขาไม่พร้อมกัดแล้วประเด็นแรกประเด็นต่อมาคือ เขาไม่พร้อมกัดเพราะว่าเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวคือเขาเฝ้าระวังลูกอ่ะก็คือจะไม่กัดละบางทีหม่งเหยื่อ เพื่ออะไรเพราะ ก็เขารู้อ่ะแล้วก็เขาไม่พร้อมกัด แค่นั้นเองครับที่มองว่า เฮ้ยฝูงนี้ตื่นเว้ยตื่นแม่ ทีนี้จะทำยังไง ถ้ายังตื่นลูกแทงหัว ส่วนใหญ่อะแทงหัวเป็นเส้นอย่างเงี้ยไม่กัดแน่แทงไปเป็นเส้นเป็นทาง อันเนี้ยไม่ค่อยกัดก็อย่างที่บอกครับสาเหตุคือมันตื่นละมันเหลือตัวเดียวละ มันโดนมาละ แต่ทีนี้ถามว่า จะทำยังไงว่ามันฝูงนี้จะกินหรือไม่กิน การเจอคลอกนะครับ มือเก่าเจอคลอกนั่งรอ นักแขกบอกว่าเจอแหแล้วรอดมาใช่ <laughs> เจอแต่โดนแหแล้วรอดมา คือคนตกปลาทั่วๆไปมือเก่าๆเนี่ยเจอคลอกปุ๊บเขาจะนั่งเฝ้า เช็คอาการ ไม่ได้รีบครับ เหมือนเราเจอสาวเราไม่ได้รีบไม่ได้บูมบาม เช็คก่อนว่าเป็นยังไงฝูงนี้แหละเขาไล่สเต็ป ผมก็เคยเห็นเฮียไปนั่งเฮียไปปุ๊บเฮียเฮ้ยเจอครอกเฮียนั่งรอ หลายๆคนอย่างเมื่อก่อนผมสูบบุหรี่ ผมเจอครอกผมก็สูบบุหรี่รอ รอจนนิ่งรอจนมั่นใจหนึ่งเขานิ่ง เช็คอาการลูกเช็คอาการแม่บางทีแบบตื่นตื่นอยู่แล้วเราไปทำตอนนั้นอ่ะยังไงก็ไม่กินยิ่งเตอะยิ่งตะเลิดทีเนี้ยยิ่งเตลิดแต่ถ้าเรารอเช็คอาการ บางทีเขาอาจจะเผลอกัด แล้วเทคนิคต่อมามันก็จะไปไล่ step ครับเฮีย เอาง่ายๆเลยดูแค่ว่า ฝูงถ้าฝูงแทงหัว หรือฝูงขึ้นแตกๆอันนั้นเขาไม่ค่อยกัดครับต้องใช้วิชาหน่อย อาจจะนะครับอันนี้อาจไม่ทุกเสมอกันไปนะของในน้ำไม่มีอะไรแน่นอนแต่ถ้าแทงแบบนี้ผมติต่างไปเลยกัดยากเหนื่อย แต่ถ้าขึ้นเป็นฝูงแบบยึบยึบยึบขึ้น เกือบจะพร้อมกัน แล้วลงเกือบจะพร้อมกันอยู่ในหมวดหมู่ในกลุ่มของเขา หรือขึ้นแช่ อันนี้โอกาสกัดมีสูงครับ ส่วนเทคนิคตีค่อยว่ากันนี่คืออ่านฝูงครับ เหมือนในตอนนี้ด่วนๆเลย ในกลุ่มชมรมตกปลาชะโดอยู่โพสต์ที่2ของนามาร์ค แชร์ไปแล้ว15 ครั้งละ เนี่ยครับในภาพเนี่ยเห็นเลยครับว่าตีให้ตายก็ไม่กินครับ แม่หยุดกับลูกเลย นานครับกว่าจะกินกินไม่กินแต่นานครับตามตื้อนานเลย ผมเชื่อว่าตามตื้อนานเลยแหละ แล้วถ้าคนที่มีประสบการณ์ดีๆนะครับ ตื้อเนียนๆตัวนี้น่าจะโดนอีกครับ หรือไม่แน่ครับเผลอๆอย่างเงี้ยผมว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะเตลิดถ้า ในคลิปเนี้ยครับ ถ้า ไปกวนเขาในระหว่างนี้ที่ผมดูเนี่ยถ้ายังกวนอีกก็คงก็เตลิดครับ น้าจะบอกขึ้นสุดลงสุดถูกต้องครับขอบคุณครับ อะไรแจกเหยื่อตั้งคำถามอยากได้เหยื่อนาอูดี้แมวครับวันนี้ จะไม่แจกเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมหาคอนเทนต์หากิจกรรมก่อน ผมเตรียมให้ผมเตรียมตัวก่อนสินะมืด โหป่ามืดจะใส่อย่างเดียวเลย รอแป๊บรอแป๊บ เชียงใหม่นี่เจอ ตั้งแต่หัว ตโยบอกว่าเชียงใหม่นี่เจอแต่หัวตั้งไปเป็นเส้น ใช่ตั้งไปเป็นอ๋อใช่ตั้งโดนแล้วใช่ไหมมันโดนแล้ว สวัสดีครับพี่นิวัฒน์ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปอะส่วนใหญ่แล้วอาฝูงเนี่ยที่เราดูว่าไม่เคยกินคือไปเป็นเส้นหรือไปเป็นทางเงี้ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกัดครับกัดยากกัดอยู่แต่กัดยาก ฝูงนี้โดนมาแล้วจะเหยื่อจะอยู่เหลือตัวสองตัวหรืออะไรก็ช่างแต่ฝูงนี้ 100% ว่าตื่นมา ดังนั้น การตื่นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปลาไม่กัดเหยื่อ เราต้องตะล่อมตะล่อมเอา ถามว่ามีโอกาสกัดไหมมีครับมีโอกาสตื่นมีไหมมีครับของในน้ำ ผมตามคอก3 ชั่วโมงแล้วก็ไม่เจออะไรแล้วก็ไม่ได้ตัวก็บ่อยครับ ขึ้นกัดแล้วก็บ่อยครับ อาทิตย์ที่แล้วพาลูกชายไปไล่ตี ก็ใช้เทคนิคตี ขึ้นกัดขึ้นทำแต่กัดไม่โดน นะครับบอกเคดะสีฟ้าเหลือไหมครับ เคดะสีฟ้าลองถามเสียกรดูครับเพราะเสียกรผมเคยส่งไปอยู่ เป็นlimited ครับสี limited สีฟ้าสี limited ครับที่ผมไม่มีแล้ว ผมทำให้กับลูกค้าบางท่านครับ ต้องขอโทษด้วยครับแต่สีปัจจุบันนี้ครับ น้ำมืดบอกว่าเจอแต่คอกไม้คอกกำพร้ามากกว่าใช่ครับน้ำมืดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะอะไรเพราะว่า ทุกคนรอกันหมดอะรอที่จะตีปีนี้ใครเจอก่อนได้ก่อนอะ คือปลาคอกคนตกปลาคอกมันกระจอกกันนะมืด จริงป่ะ <laughs> ผมพูดเล่นนะครับผมพูดเล่น คือยังไงมันก็กัดอะถ้าไปเจอฝูงซิงซิงอะ ยังไงมันก็กัด แล้วไงคนที่ไปปุ๊บบางทีโอ้โหฟลุกเจอเลยไปแล้วเจออย่างเงี้ย แต่อย่างเราบางทีเราไม่เจอดวงเราไม่ให้อ่ะไปเจอของเก่าอ่ะก็ทำใจเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ ฝากเพื่อนๆรักษาตัวรักษาสุขภาพด้วยนะครับอย่าเป็นอะไรกันนะครับ เก็บตัวกันดีๆ ไปแล้วครับสวัสดีครับ